สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Devilgamer นะครับ วันนี้ก็คงอยู่กับเกม Line Rangers Season 2 เช่นเคยนะครับ ก็ถึงเวลาแล้วครับวันศุกร์แล้วนะครับ มาเคลียร์กันต่อนะครับกับ The Secret Mine กับโหมด Special นะครับ ซึ่งวันนี้ก็จะมาต่อกันนะฮะวันนี้ผมขอเปลี่ยนตัวชนใหม่นะครับ เป็นนักแสดงดารานะครับ สายโล่นะฮะนี่นะครับ แล้วก็น้ำดื่มเพื่อสุขภาพนะครับหลังนกนะฮะ <laughs> ไม่แก้มุกนะครับคิดกันไปคิดกันเอาเองนะฮะอาจจะไม่ได้ฮาแต่ก็อาจจะได้รอยยิ้มนะครับ โอเค สองตัวนี้นะครับ เป็นตัวชนนะที่ผมเปลี่ยนนะฮะจากแต่ก่อนผมใช้เลดบาวนะเป็นตัวชนนะครับ แล้วก็บอกนะครับว่า ท่านต้องมีนะครับ เพื่อที่จะเคลียร์ stage ที่ 6 ได้นะฮะถ้าไม่มี 2 ตัวนี้เคลียร์ยากนะครับ จริงๆนะฮะ เพราะด่าน 6 นี่มันไม่ธรรมดาจริงๆนะครับต้องมี 2 ตัวเลยนะครับ แล้วต้องเป็น super master ทั้ง2ตัวนะฮะ super master ก็ไม่ยากครับ เอากบแดง4ดาวมา up กันนะครับ มารวมร่างกันนะก็ได้แล้วนะครับไม่ยากนะฮะแต่มันยากที่ไอจะหาเป็น4ดาวไอตัวนี้นะจะหายากนิดนึงนะครับ แต่ก็มันจะมีอยู่นะครับ stage พิเศษด่านแรกๆนะฮะ โอเค แล้ว 3 ตัวหลังนี้ขอเป็นสาย splash นะครับ สัก 2 ตัวครับ แล้วตัวนี้ก็จำเป็นอยู่นะครับ เอาไว้ทำลายป้อมนะฮะ เพื่อนๆสามารถเอาตัวสายโจมตีมาแทนได้นะฮะ แต่ผมเอาตัวนี้มาใช้เพราะมันมี skill นะ skill มันค่อนข้างที่จะดีนะครับ ถ้าไม่มีตัวนี้นะครับเพื่อนๆก็เอาไอ้ตัวเลเน่นะครับ จะ7ดาวหรือ8ดาวก็ได้ครับ ขอพลังโจมตีเกือบๆ100,000นะฮะ เพื่อจะเอามาทำลายป้อมนะ เพราะป้อมมันค่อนข้างที่จะถึกนะครับ โอเค แล้วทีมที่2นะ ก็ต้องเน้นตัว splash นะครับ ทำลาย damage นะครับ สัก3ตัวนะครับ แล้ว2ตัวนี้ก็จำเป็นนะครับ เป็นสาย buff นะฮะ เพิ่มพลังโจมตีนะฮะ อันนี้คูณ2นะครับ อันนี้คูณ3นะครับ ถ้าเป็น super master จะยิ่งดีนะครับ เน้นนะ2ตัวนี้ แต่3ตัวนี้เอาเป็นตัวอะไรก็ได้นะครับ ที่แบบเนี่ยฮะ ตีแรงๆหน่อยนะครับโอเคมาถึง stage ที่6นะครับ stage นี้ถือว่าค่อนข้างที่จะยากมากนะฮะ แต่ถ้ามี step ที่ดีนะครับในการเล่นก็ไม่ถือว่ายากเกินความสามารถนะครับ สังเกตนะครับ ดูจาก minimap ตรงนี้นะฮะ สังเกตได้ว่าไอ้ป้อมสุดท้ายนะครับที่ติดกับฐานมันนะฮะ มันจะอยู่ค่อนข้างที่จะชิดมากเลยนะครับทำให้เราที่จะตีป้อมลำบากนะครับ เพราะถ้ามันสามารถแบบตีป้อมไอ้ป้อมส้มๆเนี่ยคืนมาได้นะครับ เราก็จะเป็นฝ่ายที่จะเสียเปรียบนะครับ และอาจจะไม่สามารถที่จะกลับไปตีป้อมฝั่งมันได้เลยนะครับ และโอกาสตีมันสูงด้วยนะครับ เพราะมันแบบตีค่อนข้างที่จะแบบ splash และมันไกลนะฮะแป๊บเดียวนะเป็นของมันแล้วอะไรประมาณนี้นะ โอเค ตอนแรกก็เรียกสายโจมตีมาก่อนนะครับ ตีป้อมนะครับ เสร็จแล้วก็พัดไปเลยครับ เอ้า เฮ้ย พัดไปอยู่ๆแล้วมันมาใช้ skill ตีได้ไงวะเนี่ยไอ้ห่าเอ้ย โคตรระยำเลยนะครับ ผมใช้ไอ้ทอร์นาโดพัดไปอยู่แล้วมันไอ้มาใช้นั่นได้ยังไงเนี่ย มันเกมมัน bug หรือเปล่าครับเนี่ย โหผมไปเสียจังหวะหมดเลยนะครับแล้วก็อาจจะไม่ผ่านนะครับเนี่ย fail นะฮะ ตอนที่พัดอยู่จริงๆไอ้ศัตรูไม่สามารถที่จะตีป้อมได้นะเนี่ยจริงๆนะครับเนี่ย เพราะตั้งแต่เล่นมาผมยังไม่เคยเจอแบบนี้เลยนะครับ ที่แบบพัดไปแล้วมันศัตรูมันตีมาได้ไม่เคยนะครับจริงๆนะ fail นะครับโอ้โหเสียไป2รอบนะครับเสียเวลามากเลยนะครับแล้วก็เปลืองขนนกก็เปลืองทุกๆสิ่งทุกอย่างนะครับ เปลืองรอบในการเล่นด้วยครับเนี่ย เพราะยังไงก็ไม่น่าผ่านแล้วเพราะไอตัวห่านี้มาเยอะมากจริงครับตีแรงโคตรๆเลยไอ้พวกไอ้นี่นะ ขนาด2ตัวนี้ยังไม่สามารถที่จะเข้าไปใช้นั้นได้เลยนะครับ ใช้ skill โล่นะ ค่อนข้างที่จะตึงนะครับเนี่ย โอเค ถึงแม้ครั้งนี้มันอาจจะยาวหน่อยนะครับแล้วก็ไม่รู้ว่าจะผ่านหรือเปล่านะครับ เพราะช่วงหลังมันน่าจะออกมากันอีกนะ พวกนี้ก็ถึกโคตรๆเลยครับ ยิ่งกว่าถึกยิ่งกว่าถึกอีกนะ โดนไอ้ skill ผมไปขนาดนั้นมันยังไม่รู้สึกสะท้านเลยนะ โอ้ยพวกนี้ก็ตีแรงมากจริงครับเนี่ยขนาดตัวเดียวยังสู้ยากเลยครับเนี่ย แล้วมันก็ออกมากันอีกแล้วครับพูดยังไม่ทันขาดคำเลยนะครับ มันจะออกมาเยอะนะครับช่วงนี้นะ ถ้าเราไปถึงป้อมมันไม่ได้เนี่ยมันจะออกมาอีกนะ ถึงไปถึงได้แล้วมันก็จะอาจจะออกมาอีกนะครับช่วงตีป้อมอะไรอย่างนี้นะ โหบอสออกมาอีกตัวเลยเนี่ยรอบ2ยังมีบอสอีกแล้วเนี่ย นี่นั่งกดมานานแล้วครับเนี่ย5 นาทีแล้วมั้งเนี่ยยังไม่ผ่านเลยนะครับ มันเฟลไปนะ มันพัดไปแล้วมันใช้ไอ้นั่นได้ไงไม่รู้นะครับมันตีกลับมาได้ไงไม่รู้นะครับ ผมกำลังตีป้อมฝั่งนี้อยู่เนี่ย จริงมันไม่น่าได้ครับ เพราะผมเล่น stage ทุก stage มาครับ stage พิเศษพวกนี้นะ ระหว่างพัดมาก็ไม่มีทางที่จะตีกลับไปได้นะครับ Damage สูงมากจริงนะ การของสงสัยต้องเปลี่ยนใหม่เป็นแบบเคลียร์แบบอย่างช้านะครับ ไม่ได้เคลียร์แบบเร็วนะเนี่ย โอ้โหแย่มากเลยครับเมื่อกี้นี้ตอนแรกมันกำลังสวยๆอยู่นะครับมันมาตีป้อมผมไอ้ป้อมเขียวๆเนี่ยตรงนี้เลยนะครับ ทีเดียวจบเลย นะ แผนที่วางอย่างดิบดีนี่พังเลยนะครับ เดี๋ยวต้องกลับไปดู replay ใหม่นะที่ผมอัดไว้นะ ว่ามัน เกิดเหตุการณ์อย่างนั้นได้ยังไงครับ แต่ผมมองว่าไม่ผิดนะว่าตอนนั้นกำลังใช้พายุอยู่จริงๆนะครับไม่ใช่แบบ พัดไปสุดนู่นแล้วมันนั่นนะ แต่ถ้าพัดไปสุดนู่นเนี่ยมันมีโอกาสที่จะตีกลับมาได้นะ แต่ถ้าระหว่างตอนพัดเนี่ยไม่น่ามีนะครับ ถ้ามีก็บั๊กนะฮะ เพราะตัวเกมมันทำมาแบบนั้นตั้งแต่แรกเนี่ย นี่รอบ2ยังไม่หมดเนี่ยหรือว่าหมดยังเนี่ยน่าจะหมดแล้วนะครับแต่มันยื้อตรงนี้นะไอ้พวกนี้มันก็โหดเหลือเกินนะครับ ไม่ยอมให้เราง่ายๆเลยนะครับ ผมจะเสียเปรียบนะครับไม่มีตัวแบบ ไอตัวใช้ skill ไกลๆนะครับ อย่างถ้าเป็นตัว limited อย่างไอ้นั่นนะครับ เอริก้าตัวนั้นนะ จะดีมากเลยนะครับ เพราะเราสามารถเรียกมาเป็นกองได้ใหญ่ๆตรงข้างหลังนะครับ ช่วยในการใช้พิษอยู่แนวหลังนะครับมันจะไม่โดนศัตรูตีอย่างนี้นะ นี่ทำให้ไอ้พวกนี้มันตีเราโห เราไปใกล้มันหน่อยมันก็ตีเรากลับคืนมาต้องมาเรียก รวมตัวใหม่นะกว่าจะผ่านได้ก็ใช้เวลานานนะครับ นี่นะสะสมยังไม่ทันเยอะเลยครับมันก็ตีกลับมาแล้ว เดินเข้าไปใกล้มันไม่ได้จริงๆนะพวกนี้นะ โอเค รอบนี้หวังว่าจะหมดแล้วนะครับศัตรูนะอย่าเกิดใหม่เลยนะครับอย่าได้เจอกันอีกเลยพวกนี้ โอ้โห สองตัวนี้มันยังตีกันยากเหลือเกินนะครับ เอาเว้ยผ่านเว้ยเดี๋ยวจะกว่าจะผ่านได้ก็ปางตายครับเมื่อยยิ่งเป่งเลยนะครับ เล่นล่อเป็นหลายนาทีเหลือเกินนะครับถ้าปกติถ้าเมื่อกี้ไม่เฟลนะก็จะเป็นแบบนี้นะ นี่นะเราก็จะมีตัวสายโล่อยู่ตรงนี้นะครับช่วยแบบดันนะครับไม่ให้มัน มาได้มากไม่ให้มันตีป้อมไอ้ตรงส้มๆนี้ได้นะครับ มันก็จะผ่านแบบง่ายได้นะครับแต่เมื่อกี้มันเฟลอะไรก็ไม่รู้นะมันไม่น่าเฟลนะเมื่อกี้เนี่ยครับ ก็อย่างที่บอกไปน่าจะเป็นเกมบั๊กมากกว่านะครับ โอ้ได้เห็ดเอามาคุ้มไหมเนี่ยไม่คุ้มเลยนะครับ มาเคลียร์กันใหม่ครับ ว่าจะได้แบบเร็วหรือเปล่าเนี่ย ถ้าแบบเร็วคือมันจะต้องไม่มีปัญหาตรงนั้นเลยนะครับ มาถึงเราก็เรียกสายโจมตีไปโจมตีน้องนั้นก่อนนะครับป้อมส้มก่อนนะครับ พัดไปครับดูนะครับ นี่ครับอย่างนี้นะครับมันต้องเป็นแบบนี้นะครับไม่ใช่เป็นเหมือนครั้งที่ผ่านมานะครับ โอ้โหมันจะเฟลตอนนี้นะครับ ครั้งนี้เหมือนจะ fail ไปอีกนิดนึงนะครับ fail อีกแล้วฮะ มันคือไอตัวโล่เรานะครับเดินไปไม่ชิดนะครับ ไม่ชิดว่าอาจจะเป็นเพราะว่าแบบผมไม่ได้รีบกด freeze ไว้นะครับ ก็คือแบบ จริงๆตรงนั้นน่าจะต้องรีบกด freeze ไว้เลยนะครับ เพื่อที่ไม่ให้ศัตรูมันเดินมาแต่นิดเดียวนะครับ แล้วพัดไปปุ๊บเราต้องรีบกดเลยนะครับ ก็ยังถือว่า fail อยู่นะครับ แล้วก็เสียเวลาผมด้วยนะครับเนี่ยต้องมานั่งกดเนี่ย แล้วไม่รู้จะผ่านหรือเปล่าเลยนะ เอาเป็นบทเรียนแล้วกันนะครับ ไม่ผ่านครับเสียขนนกฟรีครับเสียทุกอย่างฟรีครับเสียรอบฟรีด้วย โคตรเซ็ง step ยังไม่ดีพอนะครับดูก่อนครับครั้งหน้าถ้ามีอารมณ์นะเดี๋ยวก็จะอาจจะมาเคลียร์ใหม่นะครับ อาคลิปเคลียร์ใหม่ครับก็ต้องเป็นวันจันทร์นะครั้งนี้แม่งก็ผ่านแค่รอบเดียวนะครั้งหนึ่งก็ไม่ผ่านครับโอเคไม่เป็นไรครับมาแพ้ให้ดู2รอบครับก็เพื่อนๆนะครับถ้าชอบก็กดไลค์กด Subscribe ได้นะครับแล้วพบเจอกันใหม่ในวิดีโอครั้งหน้านะครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมนะ